วเซอร์ไพรส์มาก อันนี้เป็นการทดลองที่ตื่นตาตื่นใจที่สุดไปเลยค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะช่วงทดลอง <laughs> ช่วงทดลองของเราวันนี้นะคะ เราจะมาทดลองใส่บาสบอลค่ะ บาสบอลนี่นะ ถ้าไปซื้อที่อื่นมันจะมีราคาแพงมาก แต่อันนี้พี่พาซื้อมาจากร้านไดโซทุกอย่าง หกสิบ บาทนะคะ แล้วเพิ่งรู้ว่าเขามีแบบสุ่มด้วยไว้แกน่ารักหมาชิบะฉันชอบนี่นะลูกละหกสิบ บาทเนาะเป็นข้างในจะเป็นหมาชิบะ อันนี้เป็นแมวค่ะ นี่เขาจะบอกว่ามันจะเป็นแมวแบบนี้ เราจะมาลองดูแต่ว่าเราต้องทำกาวน้ำใสแล้วก็ทิ้งให้เขาใสประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะเราถึงจะทำได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะยาวนานนิดนึงนิดนึงนะคะ ถ้ายังไงอยากดูแล้วกดไลค์ Papapha รัวๆแล้วตามมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะทั้งสองอันนะ Papapha ตัดสินใจแล้วว่าจะใส่ในสลามใสอันนึง แล้วก็ใส่ในกาวใสอันนึงค่ะ เพราะฉะนั้นเอาชิบะใส่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นสลามใสที่ Papapha ทำทิ้งไว้ประมาณสองถึงสามอาทิตย์แล้วค่ะ ดูสิใสแล้วก็เหลวมากด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยไม่รู้ว่าจะทำแล้วเป็นยังไงนะคะ ถ้าอยากดูแล้วกดไลค์ให้ Papapha กันหรือยัง เราแกะกันมาดูก่อนดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะเขาฉีกตรงนี้นะ จะได้หมารูปอะไรตื่นเต้น แล้วมันจะละลายหรือเปล่า ลูกบอลสีอะไรคะ อุ้ยสีขาวละเอียด อู้สีขาวเลยค่ะทุกคน เรานึกว่าเป็นสีกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยซะอีก แกะยังไงอะ <laughs> มาถึงตรงนี้แล้วแกะไม่ได้จบอะคะ Papapha โอเคนี่ออกมาแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยมา เดี๋ยวถ้ายังไงนะ เราจะมาลองใส่ลงไปเลยว่าจะเป็นหรือไม่เป็นไหมคะหนึ่งสองสามโอ้เป็นยังไงอะ มุดลงไปแล้วโอ้หายลงไปแล้วค่ะทุกคน มันจะบุ๋มบุ๋มไหมอะมันละลายหรือเปล่าอะมีอะไรเกิดขึ้นทุกคนดู โอ้กดลงไปแล้ว มุดจมเลยค่ะ กดลงไปชึบ หมดเลยอะหมดแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น มันอาจจะแบบ ไม่เป็นน้ำก็เป็นได้ นี่เป็นการทดลองนะ ไม่รู้ว่าจะทำแล้วเป็นหรือเปล่า นี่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 มีบุ๋มออกมาแล้ว โอ้แต่ละลายไหมคะทุกคน ตื่นเต้น จะเป็นเพราะว่ากาวเขาหนืดค่ะ มันก็อาจจะไม่ละลายก็เป็นได้นะ เราจะปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวรีภาพนะคะ นี่ค่ะทุกคนมันบุ๋ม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 ขึ้นมาเหมือนกันเห็นปะคือรีไปแป๊บหนึ่งนะประมาณเกือบสองสามนาทีนะคะ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ ดู แต่ที่เขาดันอากาศออกมาเหมือนกัน เดี๋ยวจะช้อนขึ้นมาดูนะคะ สลามมันยังไม่ได้เหลวเท่าไหร่เลยค่ะทุกคนยังเป็นก้อนอยู่เลยดู <gasps> ทำไมเหมือนมันก้อนใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้ <laughs> ดูสิ เราลองมาเปลี่ยนมาใส่น้ำแม้ว่าจะเป็นยังไง เล่นพิเรนไงพี่พา เอาไปใส่สลามไงเขาก็เลยไม่เป็นไง <laughs> ไปก็ไปเลย อุ๊ย ดูดิ บุ๋มไหมอะ นี่บุ๋มแล้ว บุ๋ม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  ไม่น่าเชื่อคุณทุกคนหอมมากๆเลยนะคะ นี่เขาเริ่มแตกออกมาแล้ว แตกออกมาแล้ว เป็นยังไงคะ น่าอยากเอาไปละลายน้ำเล่นจริงๆ ข้างในดูดิ มีอะไรด้วยดำๆอยู่ข้างในอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้เย็นมากเลยค่ะทุกคน เอากลับเข้าไปใส่ในสลามเหมือนเดิมนะคะ มา น้ำช่วยเลยเห็นปะ ข้างในเป็นอะไรคะ แกะออกมาได้ไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไงเป็นตัวหมาแน่เลย เป็นเท้าของเขาค่ะ เป็นเท้าของเขาใส่กลับคืนไป ดูทำให้เป็นสลามเป็นยังไง <laughs> ต้องฟินแน่นอนค่ะทุกคน ดู บีบเลยนะคะ บีบ โอ้ นี่ไงชิบะ เจอชิบะแล้ว ชิบะหน้าขาวเหรอ <laughs> น่ารักจังเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใส่เข้าไปในน้ำชิบะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเทเลย อุ้ยไหลออกมาเป็นน้ำเลย ไหลออกมาเป็นเขื่อนเลยดู เป็นเขื่อนเลยค่ะทุกคน ยังไว้ไม่อยู่แล้วค่ะ โอ้โห น่าเล่นมาก ดูละลายละลายละลาย สงสัยลูกต่อไปเราต้องมาละลายกับน้ำแล้วล่ะค่ะ สงสัยละลายกับกาวก็ไม่ได้เกิดผลแน่นอน นี่เขาเป็นเหมือนหิมะเลยเห็นไหมหิมะ สุดยอดเลย เกลือๆเนี่ยทำให้สลามแข็งขึ้นมาค่ะ จากที่สลามเหลวๆนะ แสดงว่าเขามีส่วนผสมเนาะทำให้แข็งขึ้นมาได้ แล้วเราได้ตัวชิบะหน้าขาวมาหนึ่งตัว ดูเลยเห็นไหม เหมือนสำลีเลยนะ ตัวนี้เลยนะคะ น้องแมวเหมียวนี่กลิ่นอะไรเนี่ยกลิ่นเลมอนเหรอโอ้โหเดี๋ยวจะใส่น้ำไปเพราะจริงๆตอนนี้อยากเห็นแล้วนะ เอาน้ำอันนี้มาทำสลามก็ได้นะ แล้วก็ตัดค่ะ นี่โอ้เป็นลูกสีส้ม น่ารัก เมื่อกี้เป็นลูกสีขาว ตัดเลย นี่ เดี๋ยวเราจะมาจุ่มน้ำกันเลยนะคะ พร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ดู โอ้ ซูมเข้าไปค่ะ นี่ต้องน้ำเท่านั้นค่ะทุกคน ถึงจะทำให้มันฟรุฟราฟรุฟราฮะ กลิ้งกลิ้ง เอามือช้อนเข้าไปค่ะ โอ้ เป็นรอยนี่ด้วยนะ นี่มันบุ๋ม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 อยากมีอ่างอาบน้ำแล้วว่ะ <laughs> นี่หมดหรือยังหยิบขึ้นมาดูค่ะโอ้เป็นสีฟ้าด้านในเป็นลูกสีฟ้า อันนี้นะคะเขาเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนอ่าปะการังเลยค่ะ <laughs> โดนเซาะอ่ะโดนเซาะโดนน้ำทะเลเซาะนะดูบิเลยชื่อแกะ หูเห็นหน้าแมวแวบๆแล้วดูสิแมวส้มนะคะแมวสีฟ้าอยู่ในทะเลส้มค่ะโอ้นี่เขาใส่เข้าไปในปากกาได้ด้วยเอาไปใช้งานได้ต่อค่ะทุกคนดูน่ารักเห็นไหมสามารถใส่เข้าไปได้ด้วยนี่นะคะสิ่งสำคัญที่เปิ้ลพาสังเกตได้เหมือนเอาน้ำตัวนี้มาทำแล้วเป็นสลามเลยอยากรู้ต้องพิสูจน์ค่ะแล้วใส่กาวลงไปนะคะ ใส่น้ำอันนี้ลงไปค่ะสัก หนึ่งหยดก่อนก็ สองหยด <laughs> สองช้อนแบบว่าโอเคคนเลย เห็นไหม มันมีความละลายหายไปนี่ สลามมันดูเป็นแตกตัวหรือว่าเป็นก้อนอ๋อโอเคนึกออกแล้วให้เราลองเอามือค่ะใส่เข้าไป แล้วก็บีบบีบว่าเขาเป็นยังไงอ๋อนี่ แปลกมาก มันมันมันขึ้นมามันเหมือนมันจะเป็นตัวทุกคน เอาจริงๆไม่ได้หลอกนะเนี่ยมันเหมือนมันจะเป็นตัวเฮ้ย ดูดิ เหมือนขี้ผึ้งอะค่ะความรู้สึกเหมือนขี้ผึ้งเราลองแผ่ดู ดูเฮ้ย เฮ้ยทำแล้วเป็นสลามเหรอ งงเลย เป็นสลามอ่ะ เนี่ยน้ำนี่แล้วจะเป็นนะ เราลองใส่เข้าไปเยอะๆไหมลองเทสิ โอ้โห เยอะไปไหม ดู มันแยกส่วนค่ะแปลกมากมาเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นก้อนแบบไหนเป็นก้อนจริงๆเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆค่ะทุกคนดูเอาแมววางไว้เห็นไหมเป็นก้อนเป็นสลามเฉยเลย ทำสลามจากบาสบอลนะโหล ทำได้ยังไงแผ่แผ่ไม่ได้แต่มันเป็นเจลเจลมันเหมือนเป็นเทียนเทียนนุ่มๆค่ะบีบได้เนี่ยอะ ถ้าใครนะลองไปทำดูนะที่บ้านมีบาสบอลแล้วก็มีกาวนะลองไปทำดูค่ะดูดิ ก็เหมือนสลามนะใช้ได้โอเคเลยนี่ชอบ สุดยอดเลยเห็นเปล่านุ่มนิ่มโอ้ นุ่มนิ่มแบบนี้ค่ะโอ้ยอันนี้น่าเล่นกว่าสลามอลิจิอีกเพราะมันจะดูเป็นเทียนเทียนค่ะเทียนเทียนมีมี <laughs> แซวแซวแซวรวมๆแล้วพอพาโอเคมากๆเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะทำได้ยังไงอ่ะ เป็นสลามได้ยังไงงงเลย งงไหมทุกคน นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสรุปแล้วนะคะ บาสบอลทำแล้วเป็นสลามนะ เดี๋ยว Papapha จะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะ ไปหามาหลายๆยี่ห้อ ว่าเขาว่าทำแล้วเป็นสลามแบบนี้จริงหรือเปล่าเซอร์ไพรส์มาก อันนี้เป็นการทดลองที่ตื่นตาตื่นใจที่สุดในปี สองพันสิบเก้า นี้เลยนะคะทุกคน <laughs> อะไรจะขนาดหน้านะคะป้าป้า โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และอยากให้ Papapha เอาอะไรมาทำอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เนาะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.